ครับผมก็มาเที่ยวลพบุรีหลายครั้งแล้วครับแต่ไม่เคยได้เข้ามาแบบเดินเล่นในสวนสัตว์ลพบุรีนี่เลยก็ว่าได้นะครับคือพอเข้ามาได้พูดคุยได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริงๆอย่างผอ.ของผอ.ท่านที่เขาดูแลสวนสัตว์นะครับท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วสวนสัตว์เนี่ยเป็นสวนสัตว์คล้ายๆว่าเป็นสวนสัตว์แรกของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งอยู่สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยถือว่าโหสวนสัตว์ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะถือว่าเป็นทันสมัยที่สุดในในเมื่อกี่ร้อยกี่ปีมาแล้ว หกสิบเจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดสมัยนั้นนะคิดดูดิครับว่า บ้านเราก็อาจจะไม่ได้เจริญขนาดนี้แต่การที่มีสวนสัตว์มีกรงขนาดนี้มีมีการจัดพื้นที่บริเวณแบบนี้นะครับมันไม่ธรรมดาเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่นอกจากการเรียนรู้เรื่องสัตว์แล้วมันยังมีเรื่องของการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องของศาสตร์ทางด้านวิศวกรรม ของประเทศไทยเลยก็ว่านะครับเพราะว่าใครจะรู้นะครับว่าที่เนี่ย เขามีเรื่องของการทำน้ำประปานะครับซึ่งน้ำประปาเนี่ยเราคิดว่าคงเกิดมาในสมัยที่แบบเป็นเราแล้วอ่ะคือไม่กี่ปีมานี้เองนะครับแต่จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยพระนารายณ์เลยก็คือช่วงนั้นเริ่มมีเรื่องของการประปาเข้ามาแล้วนะครับการประปาที่ว่านี้ก็คือเรื่องของระบบน้ำครับที่ดึงน้ำจาก แหล่งน้ำนะครับเพื่อที่จะสูบเข้ามายังพื้นที่ของชุมชนนะครับพื้นที่ของตัวเมืองซึ่งเขาใช้วิธีการเดิน เดินท่อเลยนะครับเขาใช้วิธีการเดินท่อน้ำเนี่ยเดินจากแหล่งน้ำนะครับแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเข้าที่เมืองเลยซึ่งการเดินท่อแบบนี้มีมาตั้งแต่สามร้อยห้าสิบปีถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณสามร้อยห้าสิบปีแล้วที่ดูเมื่อสามร้อยห้าสิบปีแล้วมีระบบประปาแล้วแสดงว่าประเทศไทยหรือว่าสังคมไทยเนี่ยไม่ได้ ด้อยโอกาสเลยนะครับในเรื่องของความรู้ตรงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ครับมาเที่ยวสวนสัตว์ปุ๊บเนี่ยนอกจากได้เรียนรู้เรื่องกับความรู้สัตว์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของการเกิดสวนสัตว์ยังได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของการทำวิศวกรรมของประเทศไทยด้วยครับผม เหมือนกับว่ามาสวนสัตว์ลพบุรีนี่มันไม่ใช่แค่มาสู่สัตว์อย่างเดียว
ใช่ครับ
คือคือมันมีประวัติศาสตร์มันมีแบบเหมือนกับของที่เรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของอดีตให้เราดูด้วยใช่ไหมครับ
อ่ามันมีเรื่องเล่า
ใช่ครับใช่
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเสาไฟ
ครับ
ก็ด้วย
ใช่ครับ
เสาไฟนี่คือก็คือเก็บรักษามาตั้งแต่สมัยเริ่มแรกเลยเหรอครับ
สมัยเริ่มแรกเลยครับก็มาพอๆพร้อมกับสวนสัตว์นี่แหละครับ
คือไม่ได้มีการเอาออกไม่
ไม่ได้เอาออกปักไว้ก็ปัก
ไม่ได้เอาอะไรเลย
อ่าใช่ครับเนี่ยอย่างที่น้องเห็นก็มีเนี่ยตรงเนี้ยต้นที่เป็นช่องๆสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับ
เอาไว้อย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะ เนี่ยช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยที่เป็น
อ๋อช่องสี่เหลี่ยม
นั่นแหละครับ
รูๆอ่ะนะฮะ
นี้เป็นรูๆอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละครับนั่นของเก่านะครับ
ถ้าครับนั่นคือของเก่าเลย
อ๋อ
ครับนั่นนะครับมีหลายต้นมาก
แต่ตอนนี้บางทีเราก็ต้องย้ายเอาของใหม่เข้ามาเทียบเพราะว่า
ครับ
อาจกลัวเรากลัวการใช้ความแข็งแรงไม่ไม่
อ่าความแข็งแรง
อ๋อ
ปลอดภัย
ครับ
อ๋อนี่คือเราก็เก็บรักษาไว้ให้ให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาประวัติศาสตร์ไปด้วยในตัวเ
ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
หมือนอย่างตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ครับ
ตรงนี้คือแบบเรื่องของนี่มันเป็นท่ออะไรครับ
อ่า
ประปาเหรอครับเมื่อกี้พี่แดงบอก
ท่อประ ท่อประปา
ท่อประปาท่อดินเผา
อืม
ท่อดินเผา
อ๋อ
นะเป็นอันนี้เป็นท่อประปาดินเผาแล้วก็เอาปูนหุ้มอีกทีหนึ่ง
ครับ
จะเป็นท่อสั้นๆขนาดนี้ครับต่อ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 กันมาอย่างที่พี่แดงบอกอ่ะก็คือมันจะต่อมาจากอ่างซับเหล็ก
อ๋อ
อ่างซับเหล็ก
อ่านอ่างซับ
ครับ
ใช้ระบบน้ำทดไงฮะ
เหล็ก ใช้ระบบ
อ่า
ก็คือจากสูงมาหาต่ำ
น้ำทด
ใช่
ครับ
ต่ำแล้วก็ขึ้นไปสูง
อ
เพราะน้ำจะลงขึ้นมาแล้วก็ใช้แรงดันน้ำใช้
ื ม
อ่า
ระบบแรงดันน้ำตามธรรมชาติ
อ
ครับ
เราจะไม่มีเครื่องปั่นไฟเหมือนสมัย
ืม
สมัยปัจจุบันเครื่อง
อืม
ใช่ครับ
ดูดน้ำอะไรไม่มีแต่ใช้ระบบน้ำทดไล่ขึ้นมา
ครับ แสดงว่านี่ก็คือเป็นระบบประปาสมัยนู้น
ใช่
สามร้อยหกสิบปี
สามร้อยกว่าปีมาแล้ว
สามร้อย
สามร้อย
สามร้อยหก
สาม
ห้า
สิบปี
ร้อยปี
สิบปีห้าสิบปี
ใช่
โอ้โห
สามร้อยห้าสิบปีครับ
สามร้อยห้าสิบปีเลยอ่ะ
สมัยก่อตั้งวังนารายณ์ครับสามร้อยกว่าปี
อ๋อแสดงว่านี่ก็เป็นแหล่งอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าประเทศไทยเราก็มีระบบน้ำ
ครับ
ใช่ครับ
เหมือนกับ
ครับ
ประเทศจีนเหมือนกับอะไร
เหมือนประเทศ ที่เขาเจริญแล้วค่ะ
ใช่อ๋ออุ้ยสาม ที่นี่มีไฮไลท์ครับก็คือจากที่เคยอดีตถ้าเคยใครจำไมค์กับซูซูได้นะครับซึ่งเป็นลิงที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นขวัญใจของเด็กๆนะครับเมื่อเขาเสียชีวิตไปก็จะมีทายาทเขาขึ้นมานะครับซึ่งทายาทเขาขึ้นมาก็เป็นลิงอุรังอุตังรุ่นใหม่นะครับที่ที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับคนซึ่งก็บอกว่ามาแล้วครับก็ลองโอกาสได้เจอน้องๆเขาหน่อยเขาบอกว่าน้องๆใจดีโหใจดีมากผมว่าใจดีไงผมก็ยังหวาดหวานนะครับตอนแรกแต่พอได้เจอน้องเขาจริงๆปุ๊บโอ้โหครับ หนึ่งครับหน้าตาเขาแบบขี้อ้อนมากนะครับสายตาที่มองเรานี่แบบโอ้โหแบบขอผมเธออยู่ผมผมขออยู่ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับสองครับเขาเขาคุ้นกับคนมากคือจับมือเอามาโอบแขนครับเนี่ยน้องอ้อมครับเป็นขวัญใจของน้องเขาเลยมาถึงก็จับมือปุ๊บ พาดแขนจับมือลากดึงหอมแก้มโหสารพัดที่จะทำเลยนะครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ท่านเห็นนะครับอยู่บนความดูแลของพี่เลี้ยง ฉะนั้นใครที่ดูรายการเสร็จปุ๊บโอ้ยอยากจะลงไปในกรงแล้วเข้าไปกอดเข้าไปอะไรบ้างห้ามนะครับห้ามเด็ดขาดเนื่องจากว่าถึงแม้เขาจะสนิทกับคนมากแค่ไหนนะครับแต่สัญชาตญาณของสัตว์ป่า เราห้ามเขาไม่ได้บางทีเขาอาจจะอารมณ์เสียหรือว่าเขาอาจจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าพฤติกรรมเขาเป็นอย่างไรฉะนั้นควรที่จะอยู่บนความดูแลของพี่เลี้ยงเท่านั้นนะครับตั้งแต่ทำรายการขึ้นมา ทำรายการสมุดโน้ตมากี่ปีกี่ปีเนาะ จ้ะเห็นไหมไม่เคย
No no
ไม่มีเคยมีเพื่อนอย่างนี้มาก่อนเลย
ไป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 เลยไปเลยไปได้เลย
ลองดูที่อาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
อยากจะรู้อยากจะรู้
อ่ะอยากรู้อ่ะอยาก
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้อ่ะอยากรู้ ไม่ใช่ขนมไม่ใช่ไม่ใช่ บอกบอกแว่นบอกแว่นบอกแว่นพี่บอกแว่นพี่
เออ
อ่าไม่มีขนมลูก
no no ถ้าถ้าไม่ทาง
no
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 อ่าอ่า no
no no no no
อ่า no
อืม อืมอืมดูดูดูอ่ะดู no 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 หมดแล้วหมดแล้วปิดนะปิดนะปิดนะ
อ่า no
อ่าโค้ดนะ no no นะ no นะไม่เอานะ ปิดแล้วนะ เออเว้ยมีเพื่อนเป็นลิงก็คราวนี้แหละ น่ารักดีอ่ะ รักมาก แต่คือ คือแต่เข้าจริงๆต้องมีพี่เลี้ยงเนาะใช่ไหมครับต้องมีพี่เลี้ยง แต่ว่า สมมุติว่าเทปนี้ออกไปนะครับเราพูดกันตรงๆคือถ้าเทปนี้ออกไปมันไม่ใช่มาทำกันอย่างนี้ได้นะครับมันจะต้อง มีพี่เลี้ยงนะครับเพราะว่าการที่มาอยู่ข้างเขาเนี่ยเขาก็จะเปราะบางในเรื่องของการรับรับเชื้ออะไรจากเราไปนะครับฉะนั้นต้องอยู่กับพี่เลี้ยงนะครับต้องอยู่กับพี่เลี้ยงต้องอยู่กับคนที่เขาดูแลไม่งั้นมันก็จะทำอันตรายต่อเขานะครับเพราะเราเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคอะไรหลายๆอย่างที่ติดตัวเรามานะครับซึ่งสัตว์เนี่ยบางทีเขาบอกไม่ได้ว่าเขาเป็นหวัดหรือไม่เป็นหวัดอืม นะครับฉะนั้นก็ต้องต้องต้องมีพี่เลี้ยงอย่างตอนนี้คือผมนั่งอยู่เนี่ยเห็นในกล้องมีผมกับน้องนาตาลีชื่อนาตาลีใช่ไหม อ่าแต่จริงๆแล้วอ่ะนี่ครับพี่เลี้ยงอยู่ครับอยู่ข้างๆครับ นะไม่ได้มีผมกับน้องคนเดียวนะครับไม่งั้นผมโดนกอดคอแน่ครับ <laughs> เนาะ ไม่มีแล้วไม่มีอะไรแหมสงสัยแหมมองกระเป๋าอย่างเดียวในโลกนะ เก็บไว้ข้างหลังก็ได้ จับมือ เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์ลพบุรีเนี่ยจริงๆแล้วคือทุกคนก็อาจจะมองข้ามไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะอยู่ในส่วนที่ลึกเข้ามาสักหน่อยแต่ทีนี้ผมว่าไม่อยากให้คุณพลาดเข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์นะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับสองเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์นะครับซึ่งจริงๆแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือประเด็นมาอยู่ตรงนี้ครับเงินของคุณเนี่ยสามสิบบาทที่คุณเข้ามาเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยดูแลสัตว์เหล่านี้ได้นะครับสัตว์เหล่านี้ที่อยู่เนี่ยเขาก็ต้องพึ่งพาส่วนที่ได้จากคุณเช่นกันถ้าคุณมาเที่ยวคุณมามาเอาเงินมาให้ที่นี่สิ่งหนึ่งที่เขาจะได้เขาจะได้ไม่โวยวายอย่างนี้นะครับคือเขาจะได้เขาก็จะได้ของกินนะครับเขาก็จะได้การดูแลเขาก็จะได้อะไรหลายๆอย่างจากพวกเราไปนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณมาเห็นลิงที่เขาเจ็บป่วยไม่สบายเนี่ยคุณก็ได้รู้ด้วยว่าวิธีการทำตัววิธีการดูแลวิธีการเอาใจใส่เขาเป็นอย่างไรแล้วคุณก็จะสามารถที่จะช่วยเขาไปในตัวโดยการที่เอาเงินมาบริจาคตรงนี้ก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่จิตศรัทธาคือผมไม่ใช่มาเรียรายเงินเพื่อที่ให้คุณเอามาให้สวนสัตว์นะแต่เพียงแต่ว่าการที่คุณเข้ามาตรงนี้มันคือผลพลอยได้ของเราเราสัตว์พวกนี้ครับเขาก็จะได้รับการดูแลที่มากขึ้นด้วยนะครับถ้าคุณไม่เข้าบางทีการดูแลก็จะอยู่แค่ระดับเดียวแต่ถ้าเกิดมีเงินสนับสนุนจากพวกคุณก็มันก็ทำให้สัตว์พวกนี้เขาก็จะได้อะไรเพิ่มมากขึ้นอีกต่างหากแต่ที่ได้มากกว่านั้นก็คือคุณนะได้จิตใจเขาไปแน่นอนเพราะว่าคุณมาเห็นดวงตาเขาคุณมาเห็นพฤติกรรมเขาคุณก็จะได้ความสุขกลับบ้านไปด้วยนะครับผม ครับผมก็สมุดโน้ตทริปที่ ยี่สิบสอง นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับลพบุรีเมืองลิงแน่นอนครับเราต้องไปเจอลิงครับไม่ว่าจะเป็นลิงที่ศาลพระการนะครับซึ่งก็ไปก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือจากที่ผมได้เจอมาแล้วรีวิวลงไปก็อีกอย่างหนึ่งครับก็คือนอกจากนั้นลิงในศาลพระการแล้วก็ยังมีลิงในสวนสัตว์ด้วยซึ่งในสวนสัตว์นอกจากลิงแล้วครับยังมีเรื่องของประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเมืองลพบุรีให้เราได้สัมผัสกันนะครับไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำโบราณแล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อคุณได้ศึกษาประวัติศาสตร์ในท่อน้ำโบราณแล้ว เกี่ยวกับท่อน้ำโบราณแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณพลาดไม่ได้นั่นคือลองไปเยี่ยมเยียนลิง อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นลิง ลิง friendly นะฮะลิงที่สามารถที่เล่นกับคุณได้แต่ระวังนิดนึงนะครับเวลาไปเล่นกับเขาเนี่ยขอให้มีพี่เลี้ยงไปด้วยนะครับถ้าเกิดคุณไปเจอตรงนั้นแล้วแล้วก็ไปเล่นกับลิงแล้วก็อย่าลืมมารีวิวบอกกันด้วยนะครับ ของ
เออมาจับได้แต่ว่าดึงมาเลย
แหมชอบจับผู้หญิงนะลูกเนี่ย
เออดึงมาเลย
แหม
เออ
ชอบจับผู้หญิงนะ
ได้ได้เขาจะกอดจะเล่นนะ อ่าได้เล่นกอดได้เลยครับเขาเล่นครับ
หอมหอมหอมด้วย
อ่าหอมด้วยนะจริงจริงเรื่องจริงเขาจะหอม
หอมแก้ม
อ่า
อ๋อแล้วทำไมชอบผู้หญิงเนาะเราผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เขาจะเล่น เออเออ ผู้หญิง
แม่แล้ว
แต่เขาเขามีเซนส์ของเขานะเขาจะเลือกเล่นกับคนบางคนเหมือนกัน
ปีดเลยบางบอล
บางคนเขาก็ไม่ชอบ
อ๋อ อ้าวเดินหนี
เออ บางคนเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่เล่นนะเขาจะมีเซนส์ของเขาเขาจะเลือกเล่นกับคนบางคนที่เขาชอบ
คายสิครับไอ้